ทำที่ว้ายว้ายจะบูจะบูจะบูใจเย็นใจเย็นมาจากไหนลูก สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Craft ใหม่นะคะทุกคนซึ่งอันนี้บุ๋มไปเจอมามันเป็นเกม Minecraft ที่แบบมันเป็นเกมที่เขาทำมาเลียนแบบ Minecraft แต่อยู่ในเวอร์ชันน่ารักนะคะโอเคเฮ้ยเราตัดไม้ได้นะเธอ มันดูแปลกๆนิดนึงเพราะว่า <laughs> มันดูไม่ใช่ Minecraft ที่เราเคยนึกถึงกันใช่ไหมคะแต่ก็นั่นแหละแล้วมันลองเล่นกันว่า <laughs> มันจะเป็นยังไงเฮ้ยไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยนี่เดินไปนิดนึงสิอุ้ยเก็บเก็บเก็บอุ้ยอุ้ย สวัสดีเจ้าหมู เฮ้ย จะได้ทำอุปกรณ์ได้ไม่ใช่อะไรหรอกนะตอนนี้มีไม้จำนวน20แล้วนี่คะ เดี๋ยวเราต้องมาดูครับไกด์บุ๋มขอคราฟเป็นดาบไม้ก่อนโอเคมันต้องมี30สินะ คือแบบระบบการคราฟมันก็จะไม่เหมือน Minecraft ที่เราเล่นทั่วไปสักเท่าไหร่นี่คะ <laughs> นี่มันเกมคราฟไม้ทุกคนน้องแบบเป็นภาพน่ารักดุกดิกแบบนี้ก็ดีแค่ไหนแล้วคราฟมาเรียบร้อย มาดูดาบชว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 อุ้ยอุ้ยฆ่าได้ได้เนื้อมา1ชิ้นนะคะ ว่าไปทุกคนมันได้อยู่เอาบุ๋มกินอาหารโอ้โหโอ้โหลืมเห็นมีหลอดน้ำมีหลอดอาหารด้วยพระเจ้านี่มัน ไม่มัน RL ครับปะเนี่ย โอเคตัดไม้ต่อกว่าจะรู้วิธีตัดไม้ต่อนี่เกือบตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แล้ววิธีกินน้ำมันกินยังไงคะทุกคน อันนี้บุ๋มไม่รู้จริงๆนะไม่รู้อ่ะตอนนี้ต้องใช้ชีวิตไปก่อนยังไม่ข้ามไหมคะอ๋อได้ที่ขุดมาแล้วกินอาหารก่อนแต่ตอนนี้งงมากว่าน้ำมันกินยังไงนะคะเนี่ย <laughs> กินไม่เป็นอ้าวน้ำไม่ทะลักมาเลย <laughs> ไม่ครับจริงๆน้ำต้องมานะอุ้ยหิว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  น้ำมันกินยังไงทุกคนไม่รู้ไม่ชี้ไปก่อนแล้วกันไปจะบบโอ้ยโดดสูงโดดสูงโอ้โหโดดสูงโดดสูง นี่เป็นเกมหรือมาริโอคะเนี่ย ดาบมาดาบมาแล้ว จ่อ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 อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย หิวน้ำอ่ะกินน้ำไงก่อน กินน้ำไงก่อน <laughs> กินน้ำไม่เป็นอ่ะโอ๊ย จะตายเพราะอะไรรู้ปะจะตายเพราะไม่รู้วิธีกินน้ำแล้วหนึ่งเนี่ย ใจเหลือแค่หนึ่งใจน้อยๆอ่ะ เรียบร้อย ไม่งงอ่ะเอาใหม่อ่ะทุกคน <laughs> ไปใหม่อ่ะรอบนี้บุ๋มมันเป็นสตีฟเลยเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยนี่มันทราย ว้าวไม่ได้เจอทรายมันนานมากถือว่าเป็นเรื่องโอ้ยโอ้ยกระทิงมันจากไหนก่อนไมครับไม่มีกระทิงโอ้นี่มันคราฟใหม่พูดกี่ทีบุ๋มก็นี่หลงตลอดเลย <laughs> นี่มันคราฟใหม่อีกสักรอบนึงแล้วกัน ยังไม่ได้ขุดลงไปดูเลยว่าข้างล่างมันมีอะไรนะคะนี่ จุ๊บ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 โอ้บุ๋มชนะหมีเป็นไง ธรรมดาทุกคนธรรมดาคนมันเก่งอะนะไม้เพิ่มก่อนอุ้ยตรงนี้มีเหมืองด้วยนะคะ เราต้องทำการทำที่ขุดต่างๆใดๆเพื่อที่จะลงไปขุดทองข้างล่างโอเค อุ้ยได้ทีละสีเลยเหรอเนี่ย <laughs> ที่ขุดโหดไปเปล่าลูก เพิ่งรู้วิธีการเล่นนะคะก่อนนี้คือไม่รู้ว่ามันกินน้ำยังไงเมื่อกี้ตายเพราะ ไม่ได้กินน้ำตายเพราะขาดน้ำแล้วหนึ่งแต่รอบนี้จะไม่ยอมหรอกนะ ไปครับไม่ <laughs> อย่างชอบชื่อเกมเลยอ่ะ มันน่าจะต้องใช้ไม้เพิ่มนะคะเดี๋ยวเราตัดไม้อย่างรวดเร็วไปก่อนบุ๋มต้องทำที่ขุดหินให้ได้ก่อนนะคะขั้นแรก เฮ้ยมันบางทีบล็อกมันก็ขึ้นมาเองเอ้ยมันจริงเราก็โดดสูงเลยทุกคนนิดนึงนิดนึงจะอิ่มแล้วจะอิ่มแล้วโอเค อิ่มน้ำหิวต่อ <laughs> หิวต่อ ผลไม้จะยาวทุกสิ่งอุ้ยจุ๊บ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 นี่ซอมบี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้บอกแล้ว เราต้องใช้อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เป็นสโตนต้องเก็บ15กับ50โอ้โหต้องเก็บไม้อีกเยอะเลยค่ะทุกคนมา เพื่อไม้เพื่อไม้เอาทำไมถึงหนาวเดี๋ยวก่อน <laughs> เป็นอะไรหนาวเฮ้ย ไม่ดีขึ้นต้องลงไปข้างล่างงั้นเหรอ โหอยู่ข้างบนไม่ได้ด้วย ไฟเขาบอกอ๋อนี่ไงเราต้องวางไฟ ผิงไฟโอ้โหเพิ่งรู้ <laughs> เล่นไม่เป็นไงทุกคนใครอยากมาลองเล่นบุ๋มบอกเลยนะคะว่าปั่นประสาทดีมากๆเลยเกมนี้ เดี๋ยวรอให้อุณหภูมิของเรามันเพิ่มขึ้นสักนิดสักหน่อยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนอุ้ยหิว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 ข้าวหิวข้าวไม่ข้าวไม่ไหวแล้วหิวข้าวโอ้ยมีแรงโดดอ่ะโอ้ย กิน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  ผลไม้ผลไม้ทั้งหมดกินให้หมดกินให้หมด โอ้ยกว่าจะเช้า ยอมทนหนาวอยู่ตั้งนานตอนนี้ตัดไม้ให้ได้50กันก่อนนะคะไม่งั้นคือจะไม่สามารถ ทำที่ว้ายว้ายจะบูจะบูจะบูใจเย็นใจเย็นมาจากไหนลูก ไอ้บ้า จะบอกโอ๊ยไม่ได้ด้วยอุปกรณ์ไม่เหมือนกันก็ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเถอะ <laughs> อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นมา งงมากใครจะไปหนีทันน่ะเก็บผลไม้กินก่อนนะคะตอนนี้ไม่ไหวละ จะตายจะตาย ไม้กันต่อ <laughs> ภารกิจตัดไม้ยังอีกยาวไกลบอกเลยน้องบุ๋มครับมันนี้มาทำไมเนี่ย ตอนนี้บุ๋มต้องลงไปขุดหินก่อนนะคะ ถามว่าขุดมาทำไมก็ขุดมาเถอะ เผื่อมันได้ใช้ จริงๆอะอยากลงเหมืองใจจะขาดอยู่แล้วแต่มันขาดไอ้เนี่ย เราต้องไปตัดไม้อีกทุกคนคือต้องวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยกว่าจะได้ทำอะไรเอาจริงๆทุกคนดูดิทองอย่างเยอะนะคะข้างล่าง แต่เอาไม่ได้เลย หิวน้ำบ่อยหิวน้ำบ่อยเกินตอนนี้ไม่ขออะไรมากขอแค่บุ๋มนะคะอุปกรณ์ทองลองดูก็น่าจะ ดีที่สุดแล้วเนี่ยค่ะ ไม่ไหวอยากลองครับอยากลองครับ มา อาหารไม่มีเลยอะ เวฟอู้ เจอแล้วค่ะ เจออาหารแล้วเจออาหารแล้วเจออาหารแล้ว very good มาตัดไม้ <laughs> กลับวนลูปมาที่ตัดไม้อีกเหมือนเดิม มันต้องใช้ไม้50นะคะ กับหินอีก50เพื่อที่จะได้อุปกรณ์หินขึ้นมา อาหารหมดบ่อยแบบบ่อยจัดยังไม่ได้ทำอะไรหิวแล้วอะทุกคน คันแค้วมากตอนนี้ นะเอาไว้ก่อนแล้วกัน มา ใส่หมวกเข้าไป เย้ มีหมวกแล้วหนึ่งโอ้ยหิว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 มีแบบว่าหมวกไม้แล้วหนึ่งเนี่ยค่ะทุกคนอะไรจะขนาดนั้น <laughs> ความน่ารักความคิ้วอะเนาะอยากรู้มากเหลือเกินว่าอันนี้บุ๋มอ๋อ มันทำอุปกรณ์เพิ่มได้ ไอ้นี่เราก็เพิ่งรู้นี่ค่ะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเป็นไรอะแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เรายืนในน้ำสักพักหนึ่งน้ำมันก็เพิ่มแล้วค่ะวางไปอุ่นหรือยังตัดไม้วนไปค่ะ <laughs> จะพอก็ไม่พอสักที จริงๆเราสามารถสร้างบ้านได้นะทุกคนแต่บุ๋มมองแล้ว <laughs> น่าจะยากกันสักหน่อยเอาไว้ก่อนแล้วกันเก็บอาหาร กินเข้าไปให้อิ่มนะคะ กินเข้าไปให้อิ่มไม่พอเราใช้โต๊ะคราฟของเรานี่ได้อุปกรณ์หินมาแล้ว ไม่เคยรู้สึกภูมิใจอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยบอกตรง <laughs> เดี๋ยวมาลองขุดหินกันดูซิไอ้ขุดเร็วขึ้น 300% สุดยอดนี่คะ วันนี้ก็ต้องลงกันดิ่งไปเลยค่ะไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้วขอแค่ได้ที่ขุด ทองของฉันหายไปไหนหมด ทุกคน ทองหายไปไหนหมดปกติทองมันเยอะมากนี่นะ ลงผิดรูป่ะเราเนี่ยโอเคข้างล่างนี้มีน้ำโอ้ยทอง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 ชั้นนี้ทองอย่างเยอะ ขุดทองอ่ะ นี่ เยี่ยมเดี๋ยวนะดูก่อน เดี๋ยวเราทำอุปกรณ์ทองก่อนถึงจะสามารถทำอุปกรณ์เพชรได้นะ ก่อนอื่นต้องเก็บไปเยอะๆก่อนที่อาหารกับน้ำจะหมด <laughs> วิเจอเพชรข้างหน้า ไอ้บ้า เธอดวงดีเกินคนอะไรจะดวงดีขนาดนี้ก่อนเจเนเรตมาเยอะๆเยี่ยมเยี่ยมไปเลยทุกคนว่าบุ๋มสามารถขุดเพชรได้ปะ ต้องลองดูใช่ไหมคะเพชรอย่างเยอะทุกคน ถ้าขุดได้นี่สุดยอดโอ้ไม่ได้ต้องไปทำอุปกรณ์ทองจริงๆด้วยอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หิวหิวน้ำ ขึ้นมาข้างบนทำไมไม่เจอพื้นที่เดิมมาเนี่ย เอาทีนไม่ได้ กินอาหารด้วยหิวก็หิวน้ำก็จะหมดอุณหภูมิก็หมด ทุกคนคิดดูชีวิตเรา มีอะไรพอดีบ้างไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ <laughs> จะทำอะไรก็ไม่ทำอาหารก็หมดอย่างเดียวเลยทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าดาบที่ขุดทองที่ขุดทองใช้หิน50หินไม่พอนะเนี่ยแล้วก็ใช้ไม้นะคะอีก80ทำจริงโอ้โห ทำจริงเลย เฮ้ยถามว่าเราจะยอมไหม เราไม่ยอมหรอกนะโอ๊ยอาหารหมดอีกแล้วทุกคน บุ๋มนี่จะตายแบบ ทุกๆวิเลยบอกเลย 80เลยเหรอโอ้โห ต้องตัดอีกนานแค่ไหน ถามใจเธอดูอู้อีกแล้ว เฮ้นี่ไงเอ้ย ที่ขุดทองมาแล้วหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะขอดูดาบหน่อย ดาบนี้ใช้40ดาบนี้ใช้หิน25 25แล้วก็ ไม้50โอเค เดี๋ยวขอคราฟดาบหินสักครู่แล้วกันนะคะก่อนจะลงไปขุดเพชรกันตอนนี้อยากจะลองดาบมากๆเดี๋ยวเราขุดหินกันสักหน่อยหินยังไม่พอ กว่าจะไปแต่ละขั้นบุ๋มนี่ไม่ไหวแล้ว ฮะ อยากกินเนื้อ เป็นเนื้อมา1ชิ้นแล้วก็ มีอันนี้อีกนิดหน่อย บุ๋มว่ามันได้เวลาแล้วค่ะทุกคนก่อกองไฟ <laughs> ได้เวลาก่อกองไฟอีกแล้ว มา เก็บอาหารเก็บอาหาร ผิงไฟสักครู่รอบนี้แหละบุ๋มว่ามันจะถึงเวลาของเราจริงๆสักที เราจะต้องลงไปขุดเพชรแน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัว เป็นความฝันอันสูงสุดของเรา ลงกันดีกว่าไปหาขุดเพชรกันดีกว่า ความฝันสิ่งสุดท้ายบอกเลย สิ่งนี้เป็นอะไรที่ รอคอยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่เลยเจอเพชรแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย เรามาถึงขั้นนี้กันแล้วโหได้เพชรมา ชื่นใจอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นใน Minecraft หรือว่าใน Craft ใหม่ก็เถอะ <laughs> ที่ไหนก็ตามที่เราขุดได้เพชรมันจะรู้สึกแบบ ปลื้มปริ่มทุกคนมันปลื้มปริ่มบอกเลย เก็บไปเก็บไปเยอะๆ เก็บไป โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการขุดแร่ของเราใช่ปะ อุ้ยอุณหภูมิหมดอีกแล้ว <laughs> มัน RL คาปะเนี่ย อุ้ยไม่ไหวแล้วทุกคน ก็ตามนั้นเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะต้องขึ้นไปแล้วต้องขึ้นไปแล้วจะขึ้นทันไหมอีกเรื่องหนึ่ง น้ำก็หิวอาหารก็จะหมด หนาวก็หนาว เกมนี้มันเล่นยากจริงๆ โอเคมา เตรียมตัวมอบแล้ว ว้าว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 โอเคเรียบร้อยค่ะทุกคน <laughs> ได้ ไม่ตายก็แปลกแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับเกมคราฟใหม่ใครที่อยากลองไปเล่นก็สามารถลองไปเล่นกันได้นะคะเป็นเกมที่สนุกดีเหมือนกันมั้ง <laughs> นั่นแหละส่วนวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย